เค อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัวบอลลูนที่ได้จากที่ซื้อสั่งซื้อจาก Lazada แม่สั่งให้วันพุธ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็มาส่งแล้ว ตอนแรกก็บอกว่าจะมาส่งวันจันทร์ แต่โชคดีมากเลยที่เขามาส่งวันเสาร์อ่า is this อ่า Midfield are you happy for the balloon?
Yeah, I have it.
You happy? Yes. You review is อะอ่ะ เอามันตั้งขึ้นก่อน เอามันเอามันนอนลงแบบนี้ก่อน จะได้รีวิวได้อ่ะ นี่ก็จะมารีวิวตัวบอลลูน คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเขามีเป็น yes ตอนแรกเขาก็มีเป็นตัวเต้น แต่ว่าส่วนตัวของเขาเขาชอบเป็นแบบ
Whoa.
แบบมันโบกมือ แล้วทุกวันอ่ะ เขาก็จะต้องไปดูบอลลูนโบกมือที่ ที่ร้านขายกล่องทุกเย็นเลย แม่ก็เลยตัดสินใจสั่งให้หนึ่งตัว ตัวนี้ก็มาจากร้านบอลลูนเซิร์ฟนะคะ ตัวละ หกร้อย บาท มันลดราคาอยู่ บวกค่าจัดส่งก็ ห้าสิบ บาท ก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวจะให้ Midfield รีวิวให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง Midfield are you ready for the review is balloon? Midfield are you ready for the review balloon?
Yeah.
Yes ค่ะ เดี๋ยวบอลลูน what is color อ่ะบอลลูน
No. Balloon.
Midfield ก็รีวิวให้เขาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะยืนเอามันนอนลงก่อน เอามันตั้งขึ้นก่อน อ่ะค่อยๆเอามัน เอามันกลางลงมาก่อนลูก อ่ะบอลลูนก็จะยาวสามเมตรนะคะ อันนี้ก็จะตัว body ของเขา อ่ะโอเค อ้าวหันหน้ากลับหน้าสิลูก หันหน้าให้เขา ไม่ใช่แบบนั้น แบบนี้ลูก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อ้าวนี่ข้างหลังมันอ่ะ
แต่ไม่มีสองหน้า
มีสองหน้าด้วยเหรอ
ไม่มีสองหน้า
อ๋อ อันนี้มันจะมีหน้าเดียวลูก อ่ะ
แต่อันนั้นมีสองหน้า
อ่ะ เอาแขนเขากลางก่อน ใช่ อันเดิมของเขาก็จะมีสองหน้านะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถโบกแขนได้ อ่า Midfield what is color อ่ะ balloon body body is color
No, this แต่นี่ไม่เป็นอะไร
อ้าว don't have a hand?
No, I see it over there.
Don't have. อ๋อ this is เนี่ย ข้างนี้ over there ใช่ hand มันจะมีข้างเดียวสำหรับโบกลูก อันนั้นมันจะเป็นแบบ ให้มันพุ่งแบบนี้ไง แต่ข้างนี้จะโบก เห็นไหมโบกข้างนี้ เห็นไหมลูก อ่ะ คราวนี้มาดูซิข้างนั้นมันจะไม่มี don't have a hand แต่ he have a arm.
Yeah.
Yes, I have put here. Uh what's ah
What you
what's color is the hair?
It's a back.
Yes, and he have a nose.
No.
Uh he have an eye.
Yes.
What how many the eye he have?
Two.
Yes, he have a mouth. วันนี้มิฟิวไม่ค่อยสบาย He have a mouth, baby.
I also said
Yes, he have a face.
it's not cool.
Do you like it?
It's um.
It's arm.
Yeah, it's the hole.
Yes, it's open the arm.
It's a hole. A hole.
Uh Midfield, do you like it?
Yeah, I like.
Like very much.
See the and the daddy come to the baby. Now I open balloon.
Yes, for waiting for the puppy come back to the home and puppy.
Home milk, Papi said, "Whoa, what's this?"
Yes, Lord father.
Baby, who what?
You waiting for the father. Uh
Balloon, Daddy.
yes, open the balloon.
It's not for what?
Yes. Wow, Midfield.
Baby, for what?
You see the body? No, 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 no. You see the body?
Yes.
He have a tall body.
Yes.
Yes. What color is the body? Color? What is color body?
It's orange. It's red.
ค่ะ อันนี้ก็ให้เครดิตเขาหน่อย
It's yellow. It's puppy.
อันนี้มาจากร้าน balloon surf dot com นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย Midfield you point is is the logo.
Yes.
Yes.
Logo.
ขอบคุณมากเลยน้องๆน้องชอบมาก
Logo.
แต่ตัว
And logo blue.
ตัวตัวท่อผ้าเราซื้อ
Logo blue. Oh.
Yes
Yeah.
เขาก็จะตื่นเต้นมาก รอมาแบบสองสามวัน
My gosh.
วันนี้พี่เคอรี่ใจดีมากมาส่งเร็ว
Wow! What's this?
เอ่อมามีไม่รู้ว่าเข็มขัด <laughs> ว่าอะไรภาษาอังกฤษแม่ก็ไม่ค่อยเก่ง อ่ะ
I love it.
He have a เข็มขัด and he have a tall is
Whoa, another!
what it is?
It's a hole now. Oh, but yes! Another hole!
He have a hand one before is uh, มันก็จะมีมันจะมีมือ
It's not a, it's not a hole!
Yes,
It's not this!
because is this hand is a is เอ่อเคลื่อนไหวได้ไงลูก ถ้าเป็นถ้าเป็นมือที่มันปิดอะมันโบกได้ข้างเดียว แล้วเบอร์มือนี้ก็คือให้มันตั้งขึ้นแบบนี้ไงลูก
นี่
มันก็เลยจะมีมือสองอันไม่ได้ใช่ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่มันตั้ง
แล้วเดี๋ยวตอนเย็น
มันทำแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันก็จะขึ้นแล้ว อ่า แล้วโบกข้างหนึ่งโบกข้างนั้น อ่า
อ๋อใช่
ใช่ มันก็จะเป็นแบบนั้น อ่าเขาก็เลือกเองที่จริงก็มีหลายสีนะคะ แต่ว่าแม่ก็ช่วยเขาเลือกเพราะว่าสีส้มกับสีเหลืองมันก็จะเด่นดี วันนี้เขาก็จะมีความสุขมากเพราะว่า บอลลูนมาส่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวตอน
Whoa!
ว้าว
Whoa! It's there! There, thank you.
คือไม่เอาไม่เอาไม่ดูเลยทีวี
Big
อ่า เดี๋ยวรอตอนเย็นคุณพ่อกลับจากที่ทำงานมาแล้วก็ให้พ่อเปิดให้แล้วก็ให้พ่อเสียบให้นะลูกนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ต้องรอคุณพ่อมาก่อนเพราะว่าอากาศข้างนอกบ้านมันยังร้อนอยู่ ก็ตั้งไม่ได้นะคะ นี่สวยมาก แฟนๆซื้อได้นะคะที่บอลลูนเซิร์ฟอันนี้ให้เครดิตเขาหน่อยเพราะว่าเขาลดราคาจากตัวนี้อยู่ที่ ปกติพันสองร้อยบาทนะคะแล้วก็เขาลดราคาแม่โชคดีมากที่ซื้อในช่วงลดราคาก็ หกร้อยบาทรวมค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมือนจะหกร้อยห้าสิบบาทหรือประมาณเจ็ดร้อยบาทอะค่ะไม่ได้จำไม่ได้ยังไม่ได้ดู ก็จะมีสองตัวแต่เรามีท่อ ท่อพัดลมหนึ่งอัน <laughs> ก็ต้องสลับเพราะว่าตัวแรกมันจะเป็นแบบ แบบเป็นตุ๊กตาไม่สามารถโบกมือได้แล้วมิฟิลก็จะต้องคอยแบบ ตื่นเต้นมากดูเขา <laughs> มิฟิลจะต้องคอยขับรถไปดู ร้านที่เขามีโบกมือได้ก็ซึ่งแถวบ้านเราก็จะมีที่ร้านกล่องตรงแฮปปี้แลนด์หนึ่งร้านที่ ที่จะโบกมือได้พ่อก็ต้องพาไปทุกเย็น เพื่อไปดู แล้วก็ไปยืนโบกตามรีวิว Do you happy?
Yeah.
คือที่จริงเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเราอยากสื่อสารกับลูกเพราะว่าเขาจะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก ตอนนี้มิฟิลสามขวบกับสิบเอ็ดเดือนนะคะ ก็จะโตโตหน่อยแต่ว่าเข้าโรงเรียนแล้ว
แบบลูกแบบนั้นน่ะ
แบบไหนลูก
แบบลูกแบบนี้
อ๋อ มือมันยกข้างนึงใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นของขวัญก่อนที่เขาจะกลับ กลับบ้านไปอยู่กับคุณปู่คุณย่า ในช่วงของเปิดเทอม เดี๋ยวโรงเรียนมิดฟิลจะเปิดเทอมวันที่สิบสี่แล้ว เราก็ต้องขนบอลลูนกลับนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารีวิวว่า การเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างกับบอลลูนโบกของมิดฟิล มิดฟิล bye bye
บ๊ายบาย
Yes. Do you happy very much?
Yeah.
Yes. You kiss mommy for bye for you?
Yeah.
I kiss me?
Yeah.
โอเค นี่เขาก็จะหอมแก้มแม่ อ่า Thank you mommy.
แล้วเขามองไม่เห็นเลย
อ่า มันก็สลับกล้องไม่ได้แล้วเนี่ย อันนี้แม่ก็จะเปิดให้ดู โอเค งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่ รีวิวดูเขาก็จะตื่นเต้นดีใจมาก <laughs> No จะเอาขาใส่เข้าไป เดี๋ยวตอนเย็นก็จะใส่เครื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เย้ Midfield ชอบบอลลูนมากใช่ไหมครับลูก
Yeah.
ชอบบอลลูนมาก ต้องคอยเสาร์อาทิตย์ต้องพาไปดูตามถนนเลียบทางด่วนกาญจนาที่มีโครงการบ้านเยอะๆ เพราะว่าก็จะมีบอลลูนเยอะ ค่ะ ก็หกร้อยบาทนะคะ หกร้อย เจ็ดร้อยบาทประมาณนั้นจากช่วงนี้ใครซื้อได้จาก Lazada นะ มันกำลังมีโปรโมชั่นอยู่ โอเค bye bye you
Yeah.
bye bye
Yeah. Bye bye.
โอเค.